สวัสดีค่ะพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ
ความพิเศษพิเศษของเพลงนี้นะคะนั่นก็คือความสดใสของเรานั่นเอง <laughs> ค่ะเป็นเพลงค่ะเป็นคอนเซปต์เพลงค่ะคือ Dance and Disco ค่ะที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถฟังง่ายๆแล้วก็เต้นตามกันได้อย่างง่ายๆค่ะ
ก็มีการได้แต่งท่อนแรปโดยอัตรา
ใช่โดยอัตราจากพี่กรณ์นั่นเองค่ะใช่ แล้วก็ครูเอ๊ะพวกเรานะคะก็ช่วยทำเพลง
ใช่ทีมแพลตฟอร์มมักกะสันค่ะเป็นทีมทีมทำเพลงเพลงนี้ขึ้นมาทั้งเนื้อร้องทำนองนะคะแล้วก็ทีมครูเต้นของพวกเราเป็นคนออกแบบท่าเต้นแล้วก็
ค่ะ
blocking ในการที่เป็นเพลงแต่งใหม่ที่มันทั้งหมดเป็น original จริงๆก็คือจากพวกเรา บี เอ็น เค ทีมงานไทยทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็พอได้มาเป็นเซมบัสึในเพลงนี้ด้วยรู้สึกยิ่งภูมิใจแล้วก็อยากจะทำให้แบบตรงนี้ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นไงบ้างคะทางนี้
ก็สำหรับไข่มุกก็รู้สึกประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ครูเปิดให้เราฟังเลยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสิ่งที่พวกเราก็รอคอยกันมาเนอะแบบว่า เมื่อไหร่กันนะที่แบบว่าเราจะมีเพลง original เป็นของตัวเอง เป็นเพลงที่แบบแต่งขึ้นมา แล้วก็เป็นเพลงที่ครูอ่ะแต่งโดยมีความหมายมาจากพวกเราด้วยค่ะ ก็คือเป็นเรื่องราวของพวกเราที่ครูอะได้รับแรงบันดาลใจ แล้วก็เอาไปเขียนเพลงนี้ขึ้นมาให้เราร้องค่ะ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบความภูมิใจของเรา แล้วก็มีแอบน้ำตาไหล ซึมๆเบาๆ ตอนที่ได้ยินเพลงครั้งเพลงนี้ครั้งแรกค่ะอืม
อุเอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อุเอะค่ะ ยัง
ไม่มี
จำไม่ได้อะน่าจะมีป่ะแต่จำไม่ได้
มันอาจจะเป็นความแบบอย่างนี้อย่างหนูอย่างหนูบ้าค่ะฟังบ่อย
ซึ้งใจ
<laughs> แบบว่ามีความแบบอุ้ยเพลงนี้มันแบบฟังได้บ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบตื่นเต้นแค่แค่
เออ
demo ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะมันครั้งแรกที่ได้ฟัง
ต้องบอกว่าต้องเล่าว่าครูเอะเนี่ยก็คือตั้งแต่ก่อนเริ่มทำเพลงเขาก็ไม่มีไอเดียไม่รู้จะทำอย่างไรดีเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มเครียดแล้วแหละแล้วเขาก็แบบมาคุยอาจจะทุกคนไม่ไม่ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่าเราเจอคุยกับครูเอะแล้วครูเอะก็ร้องไห้
อืม อ่า
ใส่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันเป็นความสี่ปีที่ผ่านมาครูก็อยากออกมาให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาเห็นพวกเราเติบโตมาอยู่กับพวกเรามาตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็ร้องไห้ตั้งแต่วันนั้นวันเปิดเพลงก็ร้องไห้วันถ่าย
อืม
เอ็ม วี ก็ร้องไห้
ใช่เหมือนครูชอบแบบทักมาส่วนตัวครูบอกว่าเป็นไงเพลงโอเคไหมปล่อยตัวไปแล้วเต็มที่นะแสดง performance ให้เต็มที่นะแบบครูคอยเอาใจช่วย
จริงๆถ้าเกิดเรามีเปิดตัวแบบรวมตัวกันเนี่ยน่าจะเห็นเขาร้องไห้อีกหนึ่งรอบ
<laughs> ใช่หนู
หรือว่าอะไร
ขอลองประกันมาเลย <laughs> รับประกันเลยค่ะใช่
รับประกันเลย เป็นไงบ้างคะ
ก็บรรยากาศตอนถ่ายเป็นคู่คู่โอ้ย
เที่ยงคืน
อุ้ยเฮ้ย
พี่เชอร์ มันก็จะมีทั้งถ่ายทั้งตอนเช้าแล้วก็แต่ว่าแต่ละคู่ก็จะต่างกันไปก็รู้สึก มันเป็นความเคอะเขินที่ <laughs> คือคือเหมือนเขาจะขอให้เราแบบว่าเล่นกันคือเราจริงๆเราก็เล่นกันเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่าต้องมาเล่นหน้ากล้องมีแบบว่าคนทุกคนเขาจับจ้องว่าเราจะเล่นอะไรกันแล้วก็มีความเขินเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็สนุกดีค่ะ
ทางนู้นล่ะคะ เป็นไงบ้าง
ก็ ตอนถ่าย เอ็ม วี สนุกดีค่ะ แล้วก็ตอนวันนั้นมีเปลี่ยนชุดด้วย คือตอนแรกอะเราก็ไม่คิดว่าภาพรวมจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็พอใน เอ็ม วี ก็ดีมากๆ แล้วยิ่งตอนใส่ชุดนี้เต้นพร้อมกันมันดี ก็คือพูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าดีอะมาแน่
รู้สึกเนี่ยเรา
มันมีอะไรต้องเล่าอีกเหรอพี่
แต่นี่นี่เขายังไม่ได้ฟังสิ่งนี้ยังไม่ได้ฟัง
หมดแล้ว เออ คือจริง ๆ หนูกับพี่เชอร์ก็รู้จักกันมานานแล้วอะค่ะ มันก็เลยแบบจะบอกว่าเขินไหม มันก็ไม่ได้เป็นเขินแบบอย่างนั้นน่ะ แต่มันก็เขินตรงที่แบบไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะอืมใช่ ก็สนุกดีค่ะ งานเช้าตื่น
งานเช้า
เบลอๆตื่นตื่นๆกันไป
งานเช้าแล้วก็กลับคนแรก
ใช่กับคนแรกสุดเลย
เฮ้ยสบายอะผมไม่เห็นคุณเลยอะ
ใช่ ใช
แต่ผมเช้าแต่ผมเช้าเหมือนกันแต่กับคนเกือบสุดท้าย
่
<laughs> แล้วแต่คน
แล้วแต่คนนะ ค่ะ
พี่เป้คนซึน
ก็คือจริง ๆ แล้วอ่ะหนูดูใช่ป่ะแล้วหนูก็แบบยิ้มเองอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักคือแบบว่าตอนนั้นน่ะเราก็เคอะเคอะเขินเขินเราไม่รู้ภาพจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าพอแบบเขามีออกมาเป็นสามไทยให้เราเลือกแล้วหนูก็รู้สึกว่า เอ๊ะตอนนั้นมันเราทำอะไรน่ารักขนาดนี้เลยเหรอ แบบเอ๊ะแล้วก็รู้สึกว่าเป้อะก็น่ารัก แต่ว่าเป้อะไม่ยอมรับว่าตัวเองน่ารักไงเป้ก็แบบเป้จะเอา type นี้ไม่เอา
เออ
type นี้อะไรอย่างงี้ ก็ทุกคนแฟนคลับก็เลยต้องตามใจเป้นะคะ สรุปก็คือได้ type B ที่เป้แบบ โบ้งหัวไข่มุกไปหนึ่งที <laughs> เป็น
เขาผลักด้วยความรักความเอ็นดู
เขาซึนเขาซึนใช่ไหม
เขาเป็นคนซึน
คนซึน
ค่ะคุณพี่ คุณพี่คะตอนที่ถ่ายครั้งแรกดิฉันก็งงเหมือนกันค่ะบอกเลยว่าต้องเล่าย้ำอีกทีว่ามันเป็นฉากตอนเที่ยงคืนที่ทุกคนเงียบกริบแบบเงียบแบบเงียบอ่ะคุณพี่แล้วมีแค่พวกหนูสองคนแล้วเขาบอกว่า improvise เลยทำอะไรก็ทำเล่นกันยิ้มคุยอะไรก็ได้แล้วอยู่ดีๆนางก็พูดกันขึ้นมาว่าเนี่ยไปถ่ายซีรีส์มาแล้วเขามีฉากนี้นี่ก็อะไร นั่นแหละค่ะก็เป็นฉากที่ทุกคนได้เห็นใน end credit นะคะแล้วเราก็
ได้อยู่
ไม่มีค่ะคือตรงนั้นอ่ะ
ต่างคนต่างกลับบ้านแล้ว
ใช่เที่ยงคืนแล้วก็มีแต่พี่ทีมงานพี่ช่างไฟช่างกล้องก็คือขำหัวเราะเลยก็คือคาดใช้ไม่ได้จ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ออก
แต่เอาออกจ้ะ ไม่ได้เตรียมค่ะ
ไม่เตรียมอะ
ไม่ได้เตรียมเลยอันนั้นคือหน้างานอะไรก็ได้ตอนนั้นคือเขาให้ improvise อะไรก็ได้ตอนนั้นเลยค่ะใช่
พวกหนูดูก็ขำกากเหมือนกันนะ
เฮ้ยเอาจริงดิอย่างเงี้ย
ประเด็นคือ เอ้ย เราเราฟังเบื้องหลังมาแล้วว่ามีซีนนี้อยู่ มีเกิดเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่พี่เอาไปลงใน เอ็ม วี เลยเหรอคะ นิดนึง
ก็คือหนึ่งล้านคนนั้นได้เห็นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ไม่พอทุกคนบอกว่าเขามีฉากนี้ด้วยแต่ก็เขาคงไม่เอามาลงหรอก
เออ <laughs> ใช่
พอฉายปุ๊บ
หมดเปลือก โอ้รู้สึกไม่คาดคิดเหมือนกันว่าแบบตัวเองจะแบบได้กลับมาเป็น center อีกครั้งเพราะว่าตอนที่จำได้เลยว่าประกาศเซมครั้งแรกเขายังไม่บอกได้ว่าวันนี้จะประกาศเซมนี่ไปทำผมมา แล้วแบบเขาประชุมสายแล้วนั่งมอไซค์แล้วหนูแบกกระเป๋ากระเป๋าลากอะ <laughs> แล้วต้องนั่งมอไซค์ค่ะ แล้วก็แบบตื่นเต้นมากพอแบบมา อยู่ดีเปิดเพลงตึ้งตึ้งประกาศ center ปึ้ง <laughs> ตกใจก็เลย โอเค โอกาสมันมาอีกครั้งแล้วเราจะแบบพิสูจน์แล้วก็ทำให้มันได้เต็มที่อย่างแน่นอนค่ะ ก็ภูมิใจค่ะ รู้สึกชอบมากบอกแล้วว่าตอนที่แค่มี demo มาแบบยังไม่มีเสียงพวกเราเลยนะคะ ก็คือฟังทุกวัน ฟังอาบน้ำก็ฟัง เฮ้ย ไม่เชิงน้ำตาไหลแต่มีความปลื้มปิ่มว่าเอ้ย มีความอยากเล่าความบ้าของตัวเอง คือฟังเพลงบ่อยมากจนแบบคิดคอนเซปต์ เอ็ม วี ได้แล้ว
ต้องมาแล้วเปล่า
แบบ เพลงมาต้องเดินต้องอย่างนี้แหละฉันจะทำท่านี้ก็คือ ตั้งแต่ฟังครั้งแรกก็แบบ
จะทำท่านี้ด้วยอ่ะ
ฉันจะทำท่านี้ฉัน
คิดไว้แล้ว
ฉันเดินมาฉันจะแบบอย่างนี้ เออใช่ค่ะ ตลกดี
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปว่าคนนอกที่ไม่ได้ติดตาม บี เอ็น เค มาก่อนก็ได้ฟังเพลงนี้ เป็นเขาเรียกว่าเหมือนในรอบหลายปีมานี้ที่บอกว่าคนนอกอาจจะแบบ ค่อยๆ เอ๊ะ บี เอ็น เค หายไปไหน แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะ กับเพลงดีอะ แล้วก็สามารถไปรับชมย้อนหลังในทุกซิงเกิลได้เลยค่ะ
กิจกรรม TikTok ไหม TikTok
อ๋อมันพูดถึงประมาณว่า จริงๆเราก็ไม่ได้ expect ว่าเพลงนี้มันจะต้องแบบให้ mass ถึงขนาดนั้น จริงๆสิรู้สึกว่าในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ผลิตเพลง การที่มีคนสักคนเนี่ยที่ชื่นชอบผลงานของพวกเราแล้วแบบสนุกไปกับมันแค่นั้นหนูก็รู้สึกดีใจแล้ว ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ยังคงจดจำ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และยัง support พวกเราเสมอมานะคะ
ของหนูตอนที่เห็นใน TikTok ครั้งแรกประทับใจค่ะ เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีแบบท่าเต้นแบบ dance เอ่อ dance performance หรือว่าอะไรอย่างงี้ออกไปให้ทุกคนได้เห็นเลย แล้วแบบทุกคนสามารถแกะท่าได้ แล้วเป็นท่าที่แบบยาก <laughs> ปกติแล้วก็คงคิดว่าอ่ะทุกคนน่าจะเต้นดีอะดีอะไรอย่างเงี้ยป่าเขาเต้นแบบท่อนแบบโซโล่อะไรอย่างงี้เลยรู้สึกภูมิใจมากว่าอู้เขาแบบเต้นแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แบบมาสร้างสีสันให้พวกเราค่ะ
ก็มีหลายช่องทางมากค่ะ ตอนนี้พวกเราก็ได้โปรโมทเพลงนี้ไปนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจแล้วก็ยัง เรามาฟังเพลงนี้รวมถึงถ้ารู้สึกสนุกสนานหรือว่านำไปใช้ตามความหมายของเพลง <laughs> ก็จะจะรู้สึกว่าเออดีเหมือนกันที่ได้ได้ได้มีเพลงนี้ออกมาให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่ะ อันนี้แหละ
ก็งั้นขอเป็นการเชิญชวนทุกคนละกันนะคะ แสดงความเป็นดาว TikTok ในตัวคุณออกมานะ คือเพลงเนี้ยของเรามีทั้งเจ็ดท่อนนะคะ ใน TikTok อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปฟังแล้วก็ลองไปดูนะคะฝึกเต้นตามได้
เออ อยากรู้มากเลย
นะคะ ว่าอยากรู้ว่า
ถ้าท่อนคุณเนี่ย คุณอยากให้เขาทำอะไรใน TikTok
ท่อนผมเหรอ ถ้าเกิดเป็นท่อนของหนูนะคะ ก็จะร้องก็ได้ จะร้องสวยๆ แล้วก็ค่อยเต้นต่อก็ได้ หรือว่าอยากเต้นก็เต้นได้เลย เฮ้ย ยังไงคะ
ต้องใส่เอฟเฟกต์ bling bling ด้วยนะ
ไม่ จะต้องใส่เอฟเฟกต์บิงบิงด้วยนะคะ ใช่ ก็ไปลองเล่นกันได้นะคะ ติดแฮชแท็กอะไรนะคะ
B เอ่อ บี เอ็น เค โฟร์ ดี อาร์ หรือ ดี อาร์ Challenge นะคะ หรือสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือน่าจะชอบกัน D อะอะไรนะ
มาดีอะมาแล้วขอแอลได้ไหม
D อะมาแล้วขอ L ได้ไหมเออ D อะ
ตรงตัวเลย
ขอ L ได้ไหม
ติดตามได้ใน TikTok ของ บี เอ็น เค โฟร์ ได้เลยครับผม
ทุกคนก็ฝากไปแล้วเนอะไข่มุกอยากเล่าแบบเรื่องราวน่ารักน่ารักนิดนึง เพราะว่าวันก่อนอ่ะเพิ่งไลฟ์ในแอป ไอ แอม โฟร์ตี้เอท แล้วทีเนี้ยก็มีแฟนคลับแบบที่เป็นผู้ชายเขาบอกว่าเขาอยากเต้นเพลงนี้ แต่ว่าแบบท่าอันเนี้ยมันดูแบบเซ็กซี่จังเลยเขาบอกว่าคิดท่าผู้ชายให้หน่อย
อ๋อเซ็กซี่ไปหน่อย อ่า
<laughs> ไข่มุกก็เลยคิดอันนี้เลยค่ะ อาเอียอาเอียอา ใส่ผม
เลยผม
หนึ่งทีเป็นแบบผู้ชาย
ผมหนึ่ง
หรือ
เออ
ใช่
ว่าจะ
นวดเขาจับเขาก็ได้
เออนวดเขาก็ได้นะ
สายตาก็
เออ
ว่ามาแล้วเราต้อง
อีกอย่างหนึ่งนะต้องไม่ลอยใจ
เอออย่าลอยใจนะ
เออ หนึ่งส
สั้นๆได้ใจความ
หนึ่งหนึ่งสเปคที่ทุกคนอาจจะต้องการจากแฟนคุณนะคะ
มีคนชอบหลายใจ ช่วงไหน แฟน
อ๋อ
อาจจะอาจจะ อาจจะอาจจะแล้วแต่นะคะเป็นหนึ่งสเปค
ค่ะของไข่มุกลองท่อนนี้ค่ะ ฉันจะไม่ขอมากมาย แค่อยู่ใกล้ๆและได้ไออุ่นอู้อู้
อุ่นอู้อู้อู้อุ่นอู้อู้เซ อันนี้ก่อนไหมเดี๋ยวคู่นี้เดี๋ยวลองต่อ
ค่ะ เออคุณ
อ้าวเอาคนนั้นใช่ไหม
ใช่ เอานี่ก่อนก็ได้เพราะว่า
ขอน้ำเลย
นะอันนี้ก็ต่อกันพอดีเลย
อ่าเลิศ
เออ
ฝั่งเจนคนนี้ยิ่งมองยิ่งดีแน่แน่แน่นี่เทไล
ไม่พอดีไม่ต่อพอดี
อ้าว
<laughs> มีพี่เนยก่อน
อ๋ออ๋อใช่
เออได้
ต้องทำยังไง
ไป
จะมีเสน่ห์เหลือเกิน ใจบางเมื่ออยู่ใกล้ๆ
อ่าต่อแล้ว งั้นทั้งเพลงอะค่ะทั้งเพลง
แล้วก็มาท่อนที่พวกเรารอคอย
มาพี่หวาน
เป็นท่อนเป็นท่อนบิดนะคะท่อน bridge
เฮ้ยเราทำเป็นดาว
ไปเลย
TikTok เลยตัวอย่าง TikTok ของคุณ
โห
ท่อนนี้จะทำอย่างไร
ฉันจะทำยังไง
ทำยังไง ขอแค่ได้เมามอยกันก็แค่มโนให้ใจมันพองโตก็เท่านั้น
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝันได้ไหม
ไม่ stop แค่ได้ได้กันไม่ไม่ว่าอยากจะทำให้ชุดไม่อยากจะร้องใครอยากจะบอกฉันก็คงไม่ยอมมันก็ไม่แย่งเธอไปแน่นอนเดี๋ยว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  เดี๋ยวบอกแล้วหมดเพลงเนี่ยมีอยู่จริงอะฮะ
มันต่อกันได้
มันดอกกันได้ เพลงเรามันฟังง่ายแบบร้องอันนี้ต้องต้องร้องท่อนต่อไปใช่ป่ะเออเดี๋ยวไม่ครบสูตรนะ
พี่เขาก็บอกว่าซูมกล้องไปทันแล้วจ้า
พี่เขาบอกเอาไงเดี๋ยว
ใช่ออกแบบโดยพี่ยูรีเกนสาคูนั่นเองค่ะ เป็นคนออกแบบนกตัวน้อยตัวเล็กใช่ แสนน่ารักตัวนี้นะคะ คือเขามีคอนเซปต์ประมาณว่าแบบเป็น street luxury ค่ะ หรือว่าให้ความรู้สึกประมาณเหมือน พวกเราอ่ะอืมใช่เป็น street luxury แล้วก็รูปนะคะ เป็นรูปนกทั้งหมด สิบหก ตัวเปรียบเสมือนพวกเราทั้งหมด สิบหก คนมานั่งคุยกันอยู่ที่ออนเซ็นนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดทุกคนเห็นสังเกตเนี่ยมันจะมีภูเขาอะไรเงี้ยเขาเปรียบเสมือนกับว่าเป็นออนเซ็นออนเซ็นก็คือเหมือนเป็นห้องน้ำหรือว่าเป็นสถานที่ที่ผู้หญิงแบบเป็นสถานที่ private ที่เขาจะแบบมานั่งจับเข่าคุยกันว่า เอ้ย คนนั้นนั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออใช่เขาก็เลยต้องการให้แบบเป็นความผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งด้วย อืม
ก็ค่อนข้างคล้องจองกับเนื้อหาของเพลงด้วยใช่บอกเลยว่ามีความละเอียดมากๆค่ะ
แล้วสีอันนั้นสีของชุดนี้ก็เป็นสีอะไรนะจ๊ะ
เป็นสี Pantone ของปีนี้ด้วยค่ะ ใช่แบบว่าใส่ใจในรายละเอียดมากๆ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเป็นเขาจะออกแบบชุดให้เป็นทรงเรขาคณิตด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
จะเห็น ใช่จะเห็นได้ว่าเป็นเหลี่ยม
อ่
ๆใช่ อันนี้ที่เป็นเหลี่ยมๆเป็นมุมๆอะไรอย่างงี้ใช่
มี hood
luxury นิดนึง
เสื้อ hood อะไรอย่างงี้ค่ะ ใช่ ข้างในเป็นเดรสตัวเดียวอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะมีหมวกมีสร้อย แต่ละอันก็แบบตาม character เลยใช่
เลือกกันเองตอน
ใช่เรามีสิทธิ์การเลือกด้วยนะคะว่าแบบว่า เอ้ยเขาอยากได้ใส่อันไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่แบบคนไหนอยากใส่อะไร มีได้มีสิทธิ์เลือกกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ทุกคน
คนนี้คนนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกเพราะคนนั้นตัดหน้ามา หรือเปล่า
แต่มันจะมีแบบมีคนแบบแย่งแบบไม่เอาเครื่องหัวด้วยนะเพราะว่าพวกเราใฝ่ฝันกันแบบไม่มีเครื่องหัวแบบอยากเต้นกันแบบเอออะไรอย่างงี้ ใช่
เราก็ต้องมีนะคะ
ใช่เพิ่มความจัดเต็ม
ไม่ที่ไม่มีเพราะว่าท่าเต้นในเพลงมันมีท่าสะบัดหัวเยอะ มันมีท่าสวยๆเยอะบางคนก็กลัวว่าเอ้ยเครื่องหัวเราจะสะบัดแล้วผมติดแต่ไม่สวยหรือเปล่าใช่มันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันที่ว่าขอไม่เอาเครื่องหัวค่ะคุณพี่
แต่ก็มีค่ะ ทำอะไรกันบ้าง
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 ทำอะไรกัน ทำอะไร
กิจกรรม
ทำอะไรนะทำอะไรนะ
เกม
ค่ะเรา
อ้าว
หมายถึงว่า
กิจกรรมวงหรือว่าของเรา
ของน่าของวงใช่ไหม
ก่อนถ้าของวงนะคะอะถ้าของภาพรวมของวงพวกเรายังคงมีการซ้อมร้องซ้อมเต้นกันอยู่เรื่อยๆตลอดนะคะ เป็นการส่งวิดีโอ การบ้านผ่านทางออนไลน์ให้คุณครูค่ะแล้วคุณครูก็สอนทางผ่านการประชุมออนไลน์เข้ามาอะไรแบบนี้นะคะก็ก็ยังมีการติดตามกันอยู่ตลอด
อืม
แล้วก็อัปเดตการใช้โซเชียลมีเดียกับแฟนๆ อยู่เรื่อยๆ รวมถึงมีแอปพลิเคชัน I am โฟร์ เองนะคะ ที่ตอนนี้เราก็มีอีเวนต์เพิ่มเข้ามาในแอปพลิเคชันก็คือ Meeting You Online เป็นการวิดีโอคอลกับแฟนๆ ณ ขณะนั้นเลยนะคะ ก็คือเป็นการใช้ Handshake Ticket Event ก็คือบัตรจับมือที่แถมมากับตัวอัลบั้ม
อืม
มาร่วมเข้าร่วมในกิจกรรมนี้นะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเพื่อเจอพวกเราได้ รวมถึงจริงๆ ก็จะมี Greeting You Online ด้วยก็คือเป็นการอัดวิดีโอให้กับทุกคนนะคะ แบบ greeting กันเจอกันอะไรอย่างนี้ค่ะ ประมาณนั้น ส่วนตัวแต่ละท่าน
ส่วนตัว
เฮ้ย นี่เราแก๊งเรา
<laughs> ค่ะ ก็เรามีเล่นเกมเนอะนัดเล่นเกมกันตอนกลางคืน แต่ว่าใช่ ถ้าเป็นช่วงกลางวันไข่มุกก็ช่วงนี้อัดคลิปลง TikTok ทุกวันเลยค่ะ เป็นแบบว่าคลิปทำอาหาร
นี่อยู่บ้านก็ ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่กิน นอน ดูซีรีส์ออกกำลังกาย พักผ่อน แกล้งแมว ใช่ เป็นคอนเทนต์
ไม่มากเลย
ไม่มากเลย เป็นคอนเทนต์ที่ทำทุกวันต้องแกล้งแมวหนึ่งครั้งต่อวันแล้วจะมีความสุขค่ะ
โอเคค่ะ ของเชอ ก็ที่ผ่านมาถ้าเพิ่มเติมจากปกติที่ก็คือเป็นคนอ่านการ์ตูน เล่นเกม อ่านนิยายเป็นประจำเป็นการเป็นงานอดิเรกพักผ่อนอยู่แล้ว นอกจากการทำงานนะคะอันนั้นก็คือเป็นการพักผ่อน ก็ปักผ้าค่ะ <laughs> ล่าสุดที่มาทำก็คือปักผ้า ก็เป็นอะไรเป็นงานประดิษฐ์ประดอยเล็กๆน้อยๆกลับมาทำบ้าง แล้วก็ทำอาหารทำกับข้าวอะไรอย่างนี้สนุกสนานค่ะ ก็ลงคอนเทนต์ให้ทุกคนดูอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน <laughs> ว่าทำอะไรกิน
เห็นอยู่นั่งนั่งอยู่อย่างนี้แล้วก็ปักผ้าเป็นรูปนกเหรอ
เป็นรูปดอกไม้ดอกไฮเดรนเยีย
อ๋อในไลฟ์ด้วยก็มีใช่ไหม
ใช่ ไม่รู้จะทำอะไรก็นั่งเปิดไลฟ์คุยเล่นไปด้วยแล้วก็ปักผ้าไปด้วย
น่ารัก
ใช่ ค่ะ
ค่ะก็สำหรับโมบายนะคะ ก็มีทั้งเรียนร้องเรียนเต้นกับคุณครูทางออนไลน์แล้ว ก็ช่วงนี้ก็มีการอินเป็นอยากเป็นเอ่อมีธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้ใช่หนูแบบเป็นคนแบบว่าชอบช้อปปิ้งแล้วเราก็ช้อปปิ้งเอ้ยช้อปปิ้งมันก็จะแบบเป็นแบบรายจ่ายใช่ไหมงั้นถ้าเรามีรายรับบ้างก็น่าจะดีเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็เลยมีความคิดว่าแบบว่าอ๋อเราไปดูในสิ่งที่เราชอบว่าเราชอบทำอะไรเผื่อโอ๊ยทำในอนาคตแบบว่าช่วงนี้ก็สามารถแบบศึกษาได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงนี้ก็ชอบแบบว่าการทำคลิปหนูเนี่ยเป็นคนชอบฟังแบบ
นักธุรกิจ
cover ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมีความคิดว่าเออหรือว่าเราทำ cover คลิปสักคลิปดีเพราะว่าเป็นคนชอบตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีค่ะ
ของสิกตอนนี้ก็หลักๆก็เป็นเล่นเกมค่ะ แล้วก็มีเรียนออนไลน์ด้วย แล้วก็ช่วงนี้อยากลองทำเพลงเองบ้างค่ะ แบบไม่เชิงอย่างนั้น เพราะว่ามันแบบอาจจะยากเกินไปใช่ไหม
อือหือ
ก็เลยอ่ะอยากเริ่มจากเพลง cover ก่อน อยากลองแบบทำดนตรีเอง แล้วก็ชวนเพื่อนมา cover เป็นคอนเทนต์ให้แฟนคลับได้ติดตาม
ของเจนก็มีเลี้ยงหมาไปวันๆ <laughs> ไม่ก็เดี๋ยวนี้แบบว่าขยันอยู่ๆก็รักการออกกำลังกายขึ้นมา
เฮ้ย
คุยว่างๆก็เลยแบบว่าใช่
ดี ใช่
เก่งมากคือเดี๋ยวนี้คือพยายามตั้งนาฬิกาปลุกบอกว่าโอเคจะตื่นแปดโมงมาออกกำลังกาย ก็เปลี่ยนเป็นเที่ยงแทน
ก็จะบอกเลยว้าวแปดโมงตื่นออกกำลังกาย กลายเป็นเที่ยงแทน
เปลี่ยนเป็นเที่ยงแทน
ยังไม่จบ
ใช่ออกกำลังกายแล้วก็ ดูหนังดูหนังเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาแล้วก็คิดคอนเทนต์เจมพบปะประชาชนนะคะทุกวันพุธ
อืม อ่าชอบชัวร์ชอบชัวร์
กับ member ใช่ตอนนี้ก็กำลังเชิญชวน member เข้ามาคุยเล่นอยู่ค่ะ
และเนื่องจากอีเวนต์ไม่ไม่ไม่สามารถจัดได้เท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้ก็เลยเป็นกิจกรรมออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีการไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆ อยู่ผ่านแอปพลิเคชัน I am โฟร์ อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็อัปเดตตามโซเชียลมีเดียยังไงก็มาเจอกันได้นะคะ
ก็ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ เป็นซิงเกิลที่ สิบ แล้วค่ะ เป็นเพลง Original Song ด้วย ชื่อเพลงว่า ดีอะนั่นเองค่ะ เพลงนี้นะคะก็สามารถฟังได้ทุกช่องทางออนไลน์สตรีมมิ่งเลยค่ะ แล้วก็มิวสิกวิดีโอของพวกเรานะคะ ก็อยู่ที่ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Official YouTube แล้วค่ะยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ไปกันค่ะ
ก็ถ้าเพิ่มเติมนะคะ ติติดตามพวกเราได้ทั้ง Facebook Instagram Twitter YouTube Channel แล้วก็ TikTok เลยนะคะ ยังไงก็สุดท้ายฝาก Challenge ดีอะ Challenge ไปด้วยนะคะสามารถไปเต้นตามกันได้ใน TikTok ชอบท่อนไหนเอาไปใช้ได้เลยค่ะ
เย้
นี่เจอกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อาตีอาตีอาตี
อาตีอาตีอาอายาอายายา
เตียเตียเตีย
นี่เราติดท่าหล่อมาแล้ว
เฮ้ย ฮัลโหล